การกู้วิกฤตศรัทธาที่ผมมองเห็นว่าเป็นวิกฤตที่เพิ่มเติมมาจากวิกฤตเศรษฐกิจโทรศัพท์ไป ยินดีกับยืนยันกับคุณเศรษฐาด้วยตัวของผมเองแล้วนะครับ อันที่หนึ่งก็คงยินดีกับการที่เขารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แต่ก็ต้องยืนยันว่า วิกฤตของบ้านเมืองตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่วิกฤตเกี่ยวกับเศรษฐกิจอาจจะไม่ใช่วิกฤตเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอาจจะไม่ใช่วิกฤตเกี่ยวกับการศึกษาอย่างเดียวแต่ว่าเป็นวิกฤตศรัทธา
ฝ่ายค้านเนี่ยนโยบายยังเหมือนเดิมไหมครับ
ครับ เราเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกครับยังมีหลายนโยบายที่สามารถผลักดันได้ผ่านการ เข้าชื่อทางส่งกฎหมายเข้าสภานะครับก็มีกฎหมายสำคัญสำคัญสำหรับพี่น้องชาวระยองเยอะถ้าเป็นเรื่องอย่างสิ่งแวดล้อมก็มีกฎหมายอย่าง PRTR ถ้าเป็นพี่น้องแรงงานก็มีกฎหมายแรงงาน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำงานในเชิงรุกเพื่อที่จะให้ผลประโยชน์ตกกับพี่น้องประชาชนได้เหมือนเดิมครับอาจจะยังไม่ 100% มากนักแต่ก็หวังว่าเป็นการปูทางเมื่อการเลือกตั้งครั้งหน้ามานะครับแล้วเราสามารถที่จะซื้อใจพี่น้องประชาชนได้มากกว่าเดิมเป็นรัฐบาลได้ก็จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ครับ
นะครับหลังจากที่มีการจับขั้วกับหลายๆพรรคแล้วก็มีการต่ออาจจะมีการต่อรองกันสูงอย่างเงี้ยครับ
ผมคิดว่าก็มีความยากเป็นพิเศษแล้วก็คงต้อง ดูโผครม.ที่ออกมานะครับเท่าที่ติดตามดูในข่าวเห็นคุณสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าจะออกอาทิตย์หน้าผมก็อยากจะฟังในสิ่งที่ผมกับคุณเศรษฐาเคยพูดร่วมกันในเวทีดีเบตของหลายๆสำนักข่าวที่พูดถึงเรื่องการปฏิรูปกองทัพ พูดถึงเรื่องสมรสเท่าเทียมพูดถึงเรื่องสุราก้าวหน้าก็ต้องดูว่าใครที่จะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับตัวของผมก็ฟังดูโพลจากหลายสำนักก็ต้องดูว่าเป็นใครแล้วก็จะสามารถผลักดันได้จริงหรือไม่นะครับรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับกระทรวงจะเป็นใครก็ยังหวังว่าการกู้วิกฤตศรัทธาที่ผมมองเห็นว่าเป็นวิกฤตที่เพิ่มเติมมาจากวิกฤตเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เคยมีมาตลอดช่วง8ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะได้รับการแก้ไขอย่างน้อยก็จะเป็นการเรียกวิกฤตศรัทธาให้กลับมาสู่การเมืองไทยให้ในส่วนตัวของผมก็ยังยืนยันว่าจะทำงานที่จะคอยตรวจสอบแล้วก็ถ่วงดุลเพื่อให้การทำงานของรัฐบาลนั้นเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็ปราศจากคอร์รัปชันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ผมก็ได้โทรศัพท์ไป ยินดีกับยืนยันกับคุณเศรษฐาด้วยตัวของผมเองแล้วนะครับ อันที่หนึ่งก็คงยินดีกับการที่เขารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แต่ก็ต้องยืนยันว่า วิกฤตของบ้านเมืองตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่วิกฤตเกี่ยวกับเศรษฐกิจอาจจะไม่ใช่วิกฤตเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอาจจะไม่ใช่วิกฤตเกี่ยวกับการศึกษาอย่างเดียวแต่ว่าเป็นวิกฤตศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้นมาด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ได้ฟังเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนตามพื้นที่ทั่วไปรวมถึงการมาลงพื้นที่ในระยองเขต3นี้ด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ ผู้นำคนต่อไปเนี่ยจะต้องแก้ไขโดยการที่จะรวมความคิดของคนในชาติให้กลับเข้ามาอยู่เป็นปึกแผ่นเดียวกันได้ก็ได้ยินคุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์ว่าท่านต้องการที่จะเป็นนายกของประชาชนผมก็อวยพรให้คุณเศรษฐาทำได้อย่างนั้นจริงๆตราบใดก็ตามที่ท่านยังคำนึงอยู่ว่าอธิปไตยสูงสุดเป็นของประชาชนแล้วก็ทำหน้าที่โดยที่อำนาจที่ได้มันไม่ได้ใช้อำนาจอย่างสิทธิ์ขาด แล้วก็ฟังพี่น้องประชาชนเป็นตัวแทนของประชาชนได้เยอะๆก็เชื่อว่าคุณเศรษฐาจะทำได้ครับ เพราะว่าแต่ละกระทรวงเนี่ยมีปัญหาเฉพาะด้านหลายเรื่องกระทรวงทรัพยากรตอนนี้ก็ยังมีเรื่องน้ำมันรั่วที่ระยองปี56กับปี65วันนี้ก็อยากจะมาช่วยคุณโยปราศัยในเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษแต่ในขณะเดียวกันหลายๆเรื่องในเรื่องการเศรษฐกิจก็ต้องทำงานแบบมหภาคต้องมีทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงวัฒนธรรมทำงานร่วมกันเป็นองค์คาพยพเดียวกันหลายอันนี้ก็ห่วงว่าบุคลากรจะเหมาะสมหรือไม่อันนึงเนี่ยพอมันต่างพรรคกันเนี่ย คราวนี้เวลาแก้ไขปัญหามันไม่ใช่แก้ปัญหาเป็นเฉพาะกระทรวงกระทรวงเนี่ยมันจะสามารถที่จะทำงานตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำได้หรือเปล่าก็เป็นเรื่องที่กังวลอยู่
พี่ทิมรู้จักพรรคอนาคตไกลไหมครับ
ไม่รู้จักเลยครับแต่เห็นก็เห็นจากสำนักข่าวของช่องวันเนี่ยแหละครับพรรคก้าวไกลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้ครับ
อย่างกระทรวงกลาโหมมันเหมือนมีรายงานข่าวว่าเป็นโควต้าของคนนอกเรากังวลในเรื่องนี้ค่ะเพราะไม่ได้มาจากพรรคการเมืองใดเลยที่จับมืออยู่ตอนนี้
ผมว่าในเรื่องของการตั้งรัฐมนตรีจะคนในคนนอกไม่ได้สำคัญแต่สำคัญก็คือว่าสามารถทำตามนโยบายที่พรรคได้หาเสียงไว้ได้หรือไม่แล้วถ้ามันเกิดมีความคิดที่มันตรงกันข้ามกันนะครับเกี่ยวกับนิยามของความมั่นคงหรือการที่จะทำยังไงให้ประเทศชาติมีความมั่นคงกองทัพก็ต้องมีความทันสมัยมากขึ้น เรื่องพวกนี้เนี่ยผมคิดว่ามันต้องเป็นการทำงานของบุคลากรที่เข้าใจเรื่องนิยามความท้าทายทางความมั่นคงในศตวรรษที่ 21 จริงๆถึงจะทำได้จากคนในคนนอกก็ไม่สำคัญแต่ทำยังไงที่จะทำให้ตรงกับศรัทธาที่เคยประชาชนเคยให้ไว้ และตรงกับความ ท้าทายที่มาจากรอบสารทิศมากขึ้น